ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านข้าวแกงแสงเดือน เรียกได้ว่าเป็นอีกร้านข้าวแกงที่มีอาหารให้เลือกเยอะมากมายหลากหลายมากเลยนะคะดูด้วยตาเปล่านี่ก็มากกว่า ยี่สิบ เมนูแล้วละมั้งเนี่ย ร้านนี้เป็นร้านขวัญใจของพนักงานแถวนั้นก็ว่าได้เพราะเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงห้าโมงเย็นเลย บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ แต่บอกเลยว่าช่วงเช้าๆกับช่วงเที่ยงเนี่ยคนเต็มร้าน ทีเด็ดที่คนแอบบอกมาของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูพะแนงลาบเหนือคั่วกลิ้งยำไก่ ราคาอาหารเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ บาทจ้า จากได้ลองรสชาติอาหารแล้วนะคะ บอกเลยว่าพะแนงเขาอร่อยเด็ดจริงๆ จะมีความเข้มข้นของตัวพะแนงอยู่ ส่วนใครที่ไม่ค่อยกินเผ็ดสามารถกินเหมือนนิวตันได้ค่ะ ก็จะกินเป็นพวกไข่พะโล้ส่วนของเราเราเลือกเป็นพะแนงแล้วก็น้ำพริกอ่องบอกเลยค่ะ ชอบรสชาติน้ำพริกอ่องมากพิกัดร้านแยกที่จะเข้าไปทางตลาดร้านเมืองอยู่ตรงนู้น ร้านเขาอยู่ตรงนี้เลยจ้า หรือถ้าใครงงร้านเขาอยู่ตรงนี้ แล้วโฮมโปรอยู่ตรงนู้นจ้าใครมีร้านอื่นแนะนำแม่มาบอกด้วย